สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเล่าฝันพารวยและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ปังก็ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันเนาะ เราไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรหรอก เพราะว่าความฝันมันเยอะแยะตัวเลขก็หลากหลายขึ้นอยู่กับดวงนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด เขาฝันว่าคนรู้จักเอาเงินมาให้สามล้าน แต่เรารับไว้แค่หนึ่งล้านห้าแสนบาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า เอาเงินมาให้หกสิบบาท คนฝันก็ก้มกราบท่านนะคะ เป็นแบงค์ยี่สิบทั้งหมดสามใบ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันว่ารถเครื่องน้ำมันหมดอยู่สี่แยกไฟแดง แล้วอยู่ๆมีคนเอาเงินมาแจกสี่สิบบาท ทะเบียนรถแปดหกสี่ เมื่อวันพุธหวยลาวออกศูนย์สี่สี่เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่เก้า ฝันเห็นประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลทางทีวี เลขออกสามหก เขาบอกว่าไม่รู้ว่าข้างบนหรือข้างล่าง แต่รู้แต่ว่าเลขออกสามหกนะคะ ตัวเลขสามหกก็ตรงกับเลขธูปปังนะ บางจุดได้หกหกสาม เมื่องวดก่อนนู้นมีคนฝันดีมากเลย แต่ว่ายังไม่ออกเลขหกสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่เก้า ฝันว่าชายแก่บอกเลขหกสองสอง ปู่บอกแล้วนะ อย่าขอ ให้แล้วนะ อะไรนี่แหละ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่เก้า ฝันว่าผู้ชายบอกให้ซื้อเลขหกแปด เขาบอกว่าถูกแล้วทำบุญมาให้ด้วยนะ คนฝันท้องอยู่นะคะ เกือบจะเจ็ดเดือนแล้ว ถ้าแปลงตัวเลขก็จะเป็นเก้าแปด หรือไม่ก็หกสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันพระ ฝันว่าเจ้าที่บอกเลขสี่หนึ่งห้า แล้วพอวันที่เก้า เขาฝันว่าไปซื้อปลาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เขาบอกตัวเลขชนกันที่หนึ่งห้า ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่เก้า ฝันว่าคนแก่มาเขียนเลขใส่มือให้ตัวสีแดงเลขเก้าหนึ่ง เป็นคนฝันแม่นเล่นหวยไทยนะคะ แต่ว่าวันที่เก้าฮานอยพิเศษข้างล่างออกหนึ่งเก้าเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่เก้าฝันว่าขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามสิบสี่แต่ลิฟต์มันเลยไปถึงชั้นสามสิบหกต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่เก้าฝันว่าในหลวงรัชกาลที่สิบเสด็จมาที่บ้าน บ้านเลขที่คนฝันนะคะสามสิบเจ็ดเขาบอกว่าเป็นบ้านหลังเก่าต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่หกฝันเห็นตัวเงินตัวทองกับงูสีทองอยู่บนขื่อบ้านหลังเก่าเลขที่สองศูนย์สามในฝันมีคนตะโกนดังๆว่าสองศูนย์สามในฝันว่างูเนี่ยเลื้อยมาหาได้จับงูแต่ไม่กัดต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่หกฝันค่อนรุ่งวันพระฝันว่าไปไหนไม่รู้เห็นเป็นบ้านแต่ไม่ใช่บ้านมีที่นอนหมอนมุ้งและมีถุงอยู่ใบหนึ่งในถุงเหมือนมีตัวอะไรอยู่มันดิ้นไปมาจู่ๆก็มีผู้ชายแก่ๆหนวดเคราลุงลังเขาเอามือไปจับค่อยๆจับที่ถุงค่อยๆค่อยๆจับออกมาเป็นงูตัวใหญ่มากเรากลัวมากกำลังจะวิ่งหนีผู้ชายคนนั้นบอกว่าไม่ต้องกลัวเขาหรอกเขาไม่ทำอะไรหรอกลองจับเขาดูแล้วขอพรสิเราเลยค่อยๆเอามือจับแล้วเอามาใส่หัวแล้วขอโชคลาภมองหาบ้านเลขที่ที่มองเห็นนะอยู่ผนังบ้านเลขหกทับเจ็ดตัวเลขสีแดงแต่มองอีกทีเป็นตัวเลขสีน้ำเงินเลขสองสองคนนี้เล่นรายวันไปจนถึงรัฐบาลไทยเลยนะคะต่อมาผู้หญิงฝันอังคารที่เจ็ดต้องใส่วันที่ผิดนะฝันใกล้แจ้งวันวันนี้ฝันว่าคานไปเก็บเหรียญกองอยู่ในรถกระบะรถใครไม่รู้ตอนเก็บมาเนี่ยกำไว้กลัวคนเห็นความรู้สึกไม่น่าจะเกินสิบบาทแอบมานับได้สี่สิบเอ็ดบาทได้ไงมีเหรียญสิบหนึ่งเหรียญเหรียญห้าบาทหกเหรียญเหรียญบาทหนึ่งเหรียญกับพวงกุญแจอีกสามพวงงงว่าพวงกุญแจมาจากไหนต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันว่ามีคนมาบอกให้ซื้อหวย แต่เป็นหวยต่างประเทศ เขาก็เลยบอกเขาเล่นไม่เป็นไม่เคยซื้อ เขาบอกไม่เป็นไรจะซื้อ จะซื้อให้แค่รูดศูนย์ข้างหน้าไปเลย เอาตังมาห้าร้อยจะจัดการให้ เลยให้เงินเขาไป ปรากฏว่าหวยออกสองสองศูนย์สาม คนซื้อ คนซื้อให้เนี่ยเขาบอกว่าถูกหวยนะ ได้เงินมาเยอะมาก ไปเอาเลย ได้ทองอีกห้าบาท คนนี้เล่นแต่หวยไทยนะคะ แต่ในฝันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหวยต่างประเทศ ต่อมาผู้หญิงฝัน วันพุธที่แปดฝันว่าอยู่อยู่ไปเช่าบ้าน หาตั้งนานก็ไม่เจอ พอสักพักเดินเข้าไปในซอย เจอบ้านหลังหนึ่ง ทรงโมเดิร์นสวยมากถูกใจมาก เลยบอกว่าจะเอาบ้านหลังนี้แหละ ค่าเช่า สองพันห้าร้อย ฮะ ถูกมาก แต่พอเข้าไปดูข้างในอ่ะ คือไม่มีห้อง แล้วต้องนอนเรียงกัน ซึ่งมีคู่ผัวเมียด้วย เราบอกทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วแฟนก็ไปหาเงินมาให้เรา เพื่อน เพื่อนแฟนก็แซวว่า แฟนเราอะโคตรแมน ทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีอ่ะ แล้วเขาก็เอามาให้ เขาบอกแฟนเอามาให้นะ เขาบอกว่าหาได้แค่เนี้ย สองร้อยต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันว่าจุดธูปขอโชคลาภกับแม่ย่านางรถ ได้เลขแล้วก็เดินออกมาเห็นเลขประทัดจุดให้กับแม่ย่านางรถ บอกตัวเองว่าเลขตรงกันกับเลขธูปเลย คนฝันเขาบอกจะไปหวยลาวนะ เมื่อวันพุธหวยลาวออกศูนย์สี่สี่ เจ็ดศูนย์สี่สี่ ในเลขธูปเนี่ยเขาเห็นหกศูนย์ห้า ในเลขประทัดอ่ะเขาเห็นสี่สี่แล้วก็ศูนย์แล้วก็ห้าห้าแบบนั้นนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันเหมือนไปหาญาติที่กรุงเทพ แล้วชวนผัวกลับ ก็ไม่กลับสักที แล้วบอกว่าหิวข้าวแล้ว ผัวก็ดูสวนดอกไม้มีแต่สวยๆ เราจะถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไม่ได้ แล้วเราก็เหมือนไปปลูกมัน แต่เจ้าของสวนบอกปลูกไม่ถูกต้อง เราก็เลยเดินไปอีกสวนกับเพื่อน ก็ไม่ได้ปลูกอีก ส่วนเพื่อนเลย มองเห็นพี่อีกคนน่ะ แกไปยืมตังค์เขาห้าพัน สักพักพี่คนนั้นน่ะ ก็บอกว่าเราอ่ะ ยังไม่ได้จ่ายค่าพริกหนึ่งร้อยบาท เราก็เลยเอาตังค์ให้เขาไป แล้วเขาอ่ะก็บอกเหลือค่าอะไรอีก สามบาท เราก็เอาให้เขาไป แต่ไม่ใช่เงินนะ เป็นเม็ดผักสามเม็ด ตีกันเอาเองนะคะ <laughs> ต่อมาผู้หญิงฝันอังคารที่เจ็ด ปังใส่เลขวันที่ผิดหมดเลยนะคะ ฝันว่าขับรถคันเล็กไปทำบุญที่วัด ขากลับมีคนขนของกินของใช้ให้เราเต็มไม้เต็มมือ พากันขนขึ้นรถเราด้วย เขาบอกคิดว่าป้ายทะเบียนคันเล็กน่าจะมานะ ทะเบียนรถหกสามศูนย์ห้า คนนี้เล่นหวยลาวแล้วก็ไทยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันใกล้รุ่งว่าข้ามด่านไปเที่ยวประเทศลาวกับเพื่อนๆ เขาให้จับลูกบอลเลขก่อนเข้าด่าน เราจับได้ศูนย์หกกับสองห้า พอข้ามไปเนี่ย เราเห็นต้นกระท้อนสูงใหญ่ สีเหลืองทองสวยมาก พอเดินเที่ยวเจอน้ำท่วม แล้วก็ฝันต่อว่าไปกินอาหาร แล้วก็ได้มีอะไรกับเพื่อนผู้ชายด้วย คนฝันอายุสามสิบแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันว่าไปซื้ออะไรสักอย่าง แล้วเขาอะทอนตังมา มีแต่เหรียญสีทองเหรียญสมัยก่อน พอจะนั่งกินข้าว มีคนสองคนหยิบเหรียญในมือไปส่อง สักพักเอาตังมาให้พันห้า คืนไปห้าร้อยเหลือหนึ่งพัน คือเขาอะให้มาพันห้า แล้วคนฝันเนี่ย คืนเขาไปห้าร้อยเอาไว้แค่พันเดียว ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันว่าซื้อโทรศัพท์มาแล้วเปิดดู ด้านหลังของโทรศัพท์แตก เลยทักหาเจ้าของร้าน เจ้าของร้านบอกจะรับผิดชอบโอนเงินคืนให้ห้าสิบบาท คนฝันเล่นหวยลาวหวยไทยนะคะ ตัวเลขห้าศูนย์แบบหลอนมากเลยเต็มไปหมดเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่สี่ ฝันว่ารถน้ำมันหมด เลยหาร้านเติมน้ำมัน เจอร้านขายของชำที่ขายน้ำมันอะใส่ขวดพอดีเลย ดีใจมาก ป้ายเขียนบอกว่าสามสิบบาท ในฝันเนี่ยนึกในใจทำไมได้เยอะจัง เต็มขวดแถมขวดใหญ่กว่าปกติด้วย เราจ่ายเงินแม่ค้าด้วยแบงค์ยี่สิบ แล้วก็เหรียญสิบบาท แม่ค้ายื่นเหรียญหนึ่งบาทให้เราคืน แม่ค้าบอกว่ามันติดมากับแบงค์ คนนี้เล่นรายวันนะคะ นอยลาวไทย ต่อมาผู้หญิงฝัน วันอังคารที่เจ็ด ฝันว่ามีคนให้เลขเจ็ดห้า แล้วให้ไปซื้อของในงาน ซื้อทุกอย่างย้ำว่าได้ทุกอย่าง ความเกรงใจอ่ะ เลยถือเลขไว้ คิดในใจ คนอื่นอ่ะ ให้จ่ายเงินสด กูให้เอาเลขเจ็ดห้าจ่าย ได้แต่เดินดูเหมือนงานวัด งอนคนให้เลขเจ็ดห้ามาก ในฝันคนเยอะมาก คนนี้เล่นหวยรายวันนะคะ นอยลาวไทย บางคนก็ฝันทุกวัน ฝันเยอะแยะมากมาย ต่อมา ผู้ชายฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันว่าไปหยิบขวดสุกี้ในตู้เย็น เขาบอกมันมีปริมาณแปดร้อยสามสิบกรัม แต่ไม่มีราคาติดนะ มีแต่ปริมาณติดแปดร้อยสามสิบกรัม ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันว่ากำลังจะเขียนหวย แล้วมีคนถามว่าหวยออกอะไร ผมส่งเลขเก้าแปดให้เขาดู ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันเห็นแฟนที่เสียชีวิตไปแล้ว เราขอเลขได้หกหกสาม เพื่อนก็ขอ เพื่อนชูลอตเตอรี่เลขท้ายสี่หกสาม เขาบอกว่าแฟนเขาเสียตอนอายุสิบแปดเมื่อปีหกสาม หกหกสาม ตรงกับเลขธูปบังเลยอะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันเห็นเต่าหนึ่งตัว พากันพูดว่าเต่าต้องเป็นเลขหนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้ไม่ได้เห็นเลขนะคะ เขาพากันพูดในฝันเนาะ ต่อมาผู้ชายฝันวันพุธที่แปด ฝันว่ามีคนมาทำบุญที่บ้านเยอะมาก แล้วเอาเสื้อผ้าน่ะมาแขวนไว้จนไม่มีทางเดิน บ้านเลขที่สามสิบหกทับหนึ่ง อย่าลืมเลขสามหกนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ดฝันว่าแม่ซื้อรถเครื่องให้แฟนเก่าหนึ่งคัน แล้วตัวเองเนี่ยไปชั่งน้ำหนัก ลดลงมาสามกิโล เหลือห้าสิบสามโลเขาบอกดีใจมาก ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ดฝันว่าได้กินเลือดเป็นก้อนเคี้ยวเต็มปาก แล้วเห็นลอตเตอรี่หนึ่งใบ เลขท้ายสามห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันเห็นเลขที่ใบไม้สองใบ ใบแรกเลขศูนย์หก ใบที่สองเลขสี่ห้า แต่ว่าเป็นตัวเลขไทยนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขไทยก็ต้องเป็นหวยไทยเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันว่ากุมารทองบอกว่าเขาเกิดวันที่ห้า เราก็เลยถามว่าเดือนอะไร กุมารบอกว่าเดือนนี้ ต่อมาผู้หญิงฝันอังคารที่เจ็ด ฝันเห็นแบงค์ห้าสิบ สามใบ แล้วเห็นพระน่าจะเป็นหลวงพ่อคูณ เอานิ้วเท้าเนี่ยหนีบแบงค์ห้าสิบไว้ คลิปนี้ฝันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปังไม่มีเวลาลงอ่ะ บางทีปังไม่มีเวลาเนี่ยปังยังไม่ได้นอนนะ ตอนนี้ตีห้ากว่าแล้ว ก็นอนเช้าทีเดียวเลย ถ้าปังไม่ได้เล่าก็พอพรุ่งนี้พอตื่นขึ้นมาพอมีลูกค้าก็ไม่ไม่ได้ลงคลิปอีก มันก็จะยาวไปเรื่อยๆ ก็เลยว่าลงให้เสร็จแล้วนอนทีเดียว ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันว่าจอดรถไว้ใต้ถุนบ้าน มีคนมาแอบเปลี่ยนล้อเก่าไปทั้งสี่ข้าง แล้วเอาล้อใหม่มาเปลี่ยนให้ ทะเบียนรถ สองสี่หนึ่งเจ็ด ตะคริวกิน <laughs> ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันเห็นคนรู้จักที่ขายหวยรัฐบาลน่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อปีหกสี่ ว่าโทรไปหาเขา เขาอะรับสาย คุยด้วยรู้สึกแบบกลัวเลยวางสาย อายุเขาเนี่ยตอนเสีย สามสิบแปด เบอร์เขาสี่ตัวท้ายนะคะ สี่ห้าแปดแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันว่าไฟไหม้รถเครื่อง ทะเบียนรถ ห้าสองเจ็ดสาม ต่อมาผู้หญิงฝันอังคารที่เจ็ด ฝันว่าอุ้มเด็กแฝดผู้ชายที่มีไข้ สี่สิบจุดหนึ่ง องศากลับบ้าน ต่อมาผู้ชายฝันอังคารที่เจ็ด ฝันว่ามีคนกดเลขให้ในโทรศัพท์เลขสี่สองสองแปด คนนี้น่าจะรายวันนะคะ หวยนอย นอยลาวไทย ต่อมาผู้ชายฝันวันพุธที่แปด ฝันว่าแม่ที่เสียมาทวงเงิน สองพัน บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาบอกเลข สองหนึ่งสอง ต่อมาผู้หญิงฝันพุธที่แปด เขาบอกตัวเขาเนี่ยนอนป่วยอยู่โรงพยาบาล เขาฝันว่าได้ยินเสียงเด็กคุยกับยายข้างเตียง เขาบอกเขาได้ยินเด็กพูดนะ สองห้าแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันพุธที่แปด ฝันว่ามีคนบอกว่าซื้อหวยหรือยัง ศูนย์ห้า นะ ต่อมาผู้หญิงฝันพุธที่แปด ฝันว่าคนแก่ที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะ ให้ซื้อหวยเลข ศูนย์สามห้า ตัวเลข ศูนย์สามห้า แบบในกลุ่มอะคือแบบดังมากๆ มีแต่คนฝันเลขเนี้ย เลขมันมาจากคุณ คุณแพรวอ่ะ คือคุณแพรวแกจะให้แม่นน่ะ งวดที่แล้วแกให้อ่ะ ไม่ ไม่เข้าใจว่าแกไม่ได้ฝันนะ แต่เหมือนว่า ปู่พญานาคหรือย่า ย่านาคอะไรนี่แหละ ที่เกี่ยวกับพญานาคอ่ะ เหมือนมีเป็นทรงอ่ะ เป็นทรงแล้วก็บอกเลขคุยกัน เป็นทรงคุยกันแล้วบอกเลข ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันว่า พี่สาวเนี่ยขับรถเราไปจีบหนุ่มๆ ขับวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นน่ะ หลายรอบ ทะเบียนรถ ห้าสามสองสาม วันนี้ตัวเลขที่เราบวกได้มัน สี่ศูนย์ห้า เนาะ เลขที่จะมา ถ้ามันมานะ มันก็มา สี่ศูนย์ สี่ห้าศูนย์ห้า เป็นตัวโต๊ดน่ะ แล้วเราก็หาตัวเลขที่แบบเราชอบมาใส่เอา เพราะว่าปังบวกมาสี่ งวดนี้งวดที่ห้าเนาะ มันมาสองตัว สองตัว สองตัว งวดที่แล้วบวกได้หนึ่งหกเจ็ด ไอเราไปเก็งหนึ่งเจ็ด มันดันไปออกหนึ่งหก งวดนี้มันสี่ศูนย์ห้า ก็น่าลุ้นอยู่นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝัน วันพฤหัสที่สอง ฝันต่องวด ฝันว่าเจอเงินเยอะมากแบงค์ห้าร้อย อยู่ในถังใส่เงิน นับใส่กระเป๋า ทั้งใส่ทั้งหอบ ถังใส่เงินมีตัวเลขสีแดง หนึ่งศูนย์ห้า เขียนอยู่ เขาบอกว่าถ้าฝันว่าได้เงินหรือ เจอเงิน เขาบอกงวดนั้นน่ะรวย เขาบอกงวดที่สามจะมาไหมรอลุ้นนะคะ ตัวเลขสีแดง หนึ่งศูนย์ห้า ต่อมา เขาฝัน หวยผีบอกเมื่อคืน เขาบอกเกือบออกจากฝันไม่ได้ เหมือนไปเที่ยวในโลกของวิญญาณ สถานที่ของพวกเขาว่าสวยมาก ในฝันเขาบอกตัวนี้ ศูนย์หกหก ภาพตัดมาที่โรงเรียนเก่า วิ่งหนีผีทั้งคืน ทั้งอุ้มเด็กไปด้วย ในฝันเนี่ย เขาตะโกนบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่หก ฝันว่าคลอดลูกบนรถเมล์ นั่งเบ่งออกมามีผู้หญิง นั่งจับท้อง เหมือนช่วยทำคลอด คลอดออกมาเป็นผู้หญิง ร้องเก่งมาก ตัวขาวจั๊วเลย ในฝันเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่า โอ้โห ได้ผู้หญิงอีกแล้วสามใบเถาเลย เขาบอกว่าชีวิตจริงเขาไม่ได้ท้องนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่หก ฝัน ฝันว่าขับรถคันเล็ก อ๋อ อันนี้เล่าแล้วเนาะ อาจจะแบบซ้ำๆกัน หมดแล้วค่ะ ทุกคนหมดแล้ว ใครชอบฝันไหนก็จัดฝันนั้นนะคะ ถ้ายิ่งใกล้วันหวยออกอ่ะ ตัวเลขความฝันจะแม่นนะ แต่ถ้าฝันเนิ่นๆก็มีนะ มีแม่น งวดที่แล้วก็มีฝันเข้าหลายฝันอยู่ ช่วงนี้ความฝันเข้าเข้าเยอะอยู่นะคะ ถ้าใครเลือกดีๆแบบดวงดีอ่ะก็ถูก งวดที่แล้วปังได้แต่ลอตเตอรี่ ได้วันหวยออกพอดี ไปธุระ ได้แบบฟุกๆแบบช่วยเขาซื้ออ่ะ มันมีแบบสอง สองใบ สามใบ ห้าใบ ก็เลยเลือกแบบสองใบ ศูนย์สองมันเหลืออยู่สองใบก็เลยเอามา ถูกแบบงงๆมากเลย บอกว่าดวงคนเราแบบจะถูกก็ถูกนะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าไม่รับปากวันไหนนะคะ พรุ่งนี้ฝันความฝันน่าจะยังน้อยอยู่อีกสักวันสองวันหรืออาจจะสามวันนะคะ วันนี้วันที่สิบมิถุนายนแล้วเนาะ อีกหกวันยังมีเวลาอยู่นะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ